สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเติมวัคซีนไวใสไปกับวสเก้าหนึ่งเก้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย กับพี่จุ๊บจิรสุดาคุณชนค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ แล้วยังมีรูปแบบทีวีออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่จะขอฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้นะคะ ก็คือช่อง YouTube Channel ของรายการเติมวัคซีนไวใสนั่นเองนะคะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางสถานีและก็ทางรายการเติมวัคซีนไวใสของเราค่ะ สำหรับช่วงแรกในวันนี้
กองบัญชาการกองทัพไทยโดยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ โดยร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ พัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ เก็บกวาดใบไม้กิ่งไม้ให้ดูสะอาดสวยงาม หลังจากฝนตกหนักในพื้นที่ ทำให้น้ำท่วมขัง ณ วัดทองทั่ว ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ